สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมวันนี้มาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ 2 คู่ที่เด็ดจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปเริ่มมาที่คู่แรกก่อนเลยแล้วกันนะ ก็จะไปเกมในพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นเซาท์แฮมป์ตันครับจะเปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ตอนนี้นะครับในเรื่องของตารางคะแนนนะครับเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนมี 23 คะแนนนะครับ ก็นำห่างนักบุญเจ้าถิ่นอยู่ 2 แต้ม อยู่ที่ 14 นะครับ ผลงานช่วงหลังเซาท์แฮมป์ตันค่อนข้างจะโอเคขึ้นนะครับ ก็คือ 4 เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับจากทุกรายการนะครับ แบ่งเป็น 3 เกมจากพรีเมียร์ลีกแล้วก็อีก 1 เกมจาก FA คัพนะครับ เกมล่าสุดใน FA คัพก็คือการชนะสวอนซีมา 3-2 ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยชนะมา 2 เกมติดนะครับ เป็นการชนะวิลล่าในเกมลีก แล้วก็ล่าสุดใน FA คัพชนะพอร์ตเวลมา 4-1 นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าการพบกันนะครับเซาท์แฮมป์ตันอาจจะดูเป็นทีมที่ชื่อชั้นดีกว่า แต่ต้องบอกว่าผลงานช่วงหลัง ตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมาคือไม่ได้ดูดีเลยนะ เป็นทีมหนีตายบ้าง เป็นทีมครึ่งล่างของตารางบ้างก็คือไม่ได้แข็งแกร่งอย่างแต่ก่อนแล้วนะครับ ยิ่งวันนี้ต้องบอกว่ามีปัญหาเรื่องของสภาพความพร้อมของทีมด้วยเพราะว่ามีหลายคนใช้งานไม่ได้นะครับ มี 1 คนไปรับใช้ชาติติดโทษแบนด้วย 1 คน แล้วก็มีอีก 4 คนที่แบ่งเป็นการเจ็บแล้วก็การติดโควิดนะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยโอเคแหละก็มีผู้เล่นหายไปเยอะเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นตัวไม่หลักเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่ตัวหลักๆวันนี้อยู่กันค่อนข้างครบนะ พวกคริสเตียนนอกานะครับ มีเอ็มเบมู มีอีบานโทนี่นะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยหลักๆเลยแดนกลางจะเหลือโรเมอูนะครับ มีนาธานเรดมอนด์ส่วนกองหน้าเนี่ยเหลือคนที่วางผลได้ก็คืออาร์มันโดบอค่านะครับ ก็คิดว่าไม่ได้ full team ทั้งคู่ แต่ผมคิดว่าเรื่องของระบบทีมเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดค่อนข้างโอเคกว่าตรงที่ว่าพวกเขาเป็นทีมเล่นหลัง 3-5-2 นะ ก็คือหลัง 3 กลาง 5 คนแล้วก็หน้า 2 คน ผมคิดว่าตรงแดนกลางค่อนข้างแข็งแกร่งนะ เป็นทีมที่เหนียวทีมนึงเลยเหมือนกัน ถึงจะเป็นทีมเล็กก็ตาม แต่ผมคิดว่าปีนี้ผลงานค่อนข้างสอบผ่านสำหรับทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ผมคิดว่าหลังเหนียวแดนกลางแน่น เหลือแค่เกมรุกที่อาจจะไม่ค่อยเฉียบคมเท่าไหร่ วันนี้ผมคิดว่าราคาที่เปิดมาให้เซาท์แฮมป์ตันต่ออยู่ที่ 0.5 ผมคิดว่าโอกาสเสมอสูงผมคิดว่าเบรนท์ฟอร์ดแข็งแกร่งตรงกลางกับแดนหลังผมคิดว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสแบ่งแต้มได้ น่าจะไม่แพ้นะ ผมไม่เชียร์ที่เบรนท์ฟอร์ดดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปดูที่อิตาลีนะครับ เป็นกายาลีเจอกับโบโลญญานะครับ ก็สองทีมนี้ผลงานช่วงหลังไม่แน่ไม่น้อยพอๆกันนะ ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ โบโลญญาเพิ่งจะชนะเกมล่าสุดมานะ เป็นการชนะนัดแรกในรอบ 3 เกมนะครับ ส่วนกายาลีเนี่ยแพ้มาเยอะมากช่วงหลังนะครับผมแพ้มา 3 เกมจาก 5 นัดที่ผ่านมาแล้วก็ชนะแค่ 2 นัด จาก 13 เกมผมคิดว่าผลงานค่อนข้างตกต่ำเลยแล้วก็เกมรับเป็นปัญหาหนักมากตรงที่ว่าตอนนี้พวกเขามีลูกได้เสียลบ22ซึ่ง มากที่สุดเป็นอันดับ2ของลีกนะครับผมก็เลยมองว่านี้เนี่ยปัญหาเรื่องเกมรับน่าจะยังคงอยู่ผมคิดว่าน่ายังแก้ไม่หายส่วนโบโลญญาเนี่ยก็ถือว่าภาพรวมส่วนทรงบอลดีกว่าเกมรับดีกว่าลุกวางผลได้มากกว่านะครับราคาเปิดมาวันนี้ให้เสมอกันผมคิดว่า วัดใจที่โบโลญญาดีกว่าผมคิดว่าวันนี้อย่างน้อยคือไม่แพ้นะครับคือแกก็มีแต้มแหละส่วนจะชนะหรือไม่ชนะต้องลุ้นกันแต่ผมคิดว่าด้วยความที่กายาลี่เป็นทีมที่เกมรับไม่ดีบวกกับโบโลญญาที่ แนวรุกวางผลได้มากกว่าผมคิดว่ามีโอกาสที่จะบุกไปเก็บ3แต้มได้เหมือนกันนะครับผมไม่เชียร์ที่โบโลญญาก็แล้วกันนะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้2คู่ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ทางฝั่งของ เบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็มีโบโลญญาเป็น2ทีมเยือนเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ